นี่คือ play แล้วเหรอ ผมดูบอสตันวันนี้ผมรู้สึกว่า half court วันนี้ของพวกคุณนี่คือการ call action แล้วเหรอ เกมที่ 4 คุณทำได้ดีกว่านี้นี่ เกมเนี้ยแย่กว่าเกมที่ 4อีกนะเว้ย คือแต่เกมที่ 4 ทุกคนก็จะบอกว่ามันชนะ no no เราไม่ได้วัดกันที่ชนะหรือแพ้นะครับ แพ้ก็แพ้ได้ แต่แพ้แบบนี้ผมบอกเลยว่าผมเป็นแฟนบอสตันวันนี้ผมโคตรไม่พอใจนะครับ ถ้าแพ้แบบวันเนี้ยที่ ไอ้เหี้ย call play อะไรอะลูกของเจเลนบราวน์เมื่อกี้เวลาก็เหลือเยอะ ลูกของนี้ก็เวลาก็เหลือเยอะ ไม่มี play ที่ดีกว่านี้เหรอครับ คุณไม่มี play ที่ดีกว่านี้เหรอครับ เนี่ยเวลามันเหลือ 9 วิแล้วอะ ทำอะไรไม่ได้แล้วหมุนหมุนหมุนแล้วก็ไม่มีเนี่ย คืองงอย่างหนึ่งตรงที่ว่า จบแล้วเหรอ คือคุณพาบอลขึ้นมาผมไม่แน่ใจนะว่า play ก่อนหน้าเนี้ย มันเหลือกี่วิ แต่พาบอลขึ้นมาเนี่ยผมรู้ว่ามันไม่เกิน 16 วิแน่ๆที่มันจะต้องมาถึงครึ่งสนามเนี่ย คุณพาบอลขึ้นมาถึงครึ่งสนามเนี่ยไม่ถึง 16 วิ เหลือ 16 วิ คุณเล่น play แบบ พิสดารที่สุดเลย อย่างมากก็คือ 12 วิ แต่อันเนี้ย ไอ้พวก play ที่ 4 วิของพวกคุณอะ ไม่เล่นแล้วเหรอ คือผมรู้สึกว่า อะไรที่ควรทำในจังหวะบางจังหวะก็ไม่ทำ เนี่ย เหลือ 10 วิแล้วเผาอยู่กับอัลฮอฟอร์ดอ่ะ 3 วิในการหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา โดยที่ผู้เล่น off ball ไม่เคลื่อนที่เลยเว้ย โดยที่ผู้เล่น off ball ไม่เคลื่อนที่เลยคุณ ฮัลโหล เนี่ยบาวเคลื่อนที่อยู่แค่นี้เหรอ เจสันที่ทำเคลื่อนที่อยู่แค่นี้เหรอ ไว้เคลื่อนที่อยู่แค่นี้เหรอ คือคุณจะบอกว่าไมอามี่ฮีท cover พื้นที่ดีเหรอ ไม่ ไอ้เหี้ยไมอามี่ฮีทไม่ได้ขยับเลย ไมอามี่ฮีทไม่ได้ขยับ โอ้ย ไอ้เหี้ยจอมันก็ขยายจังวะ ไมอามี่ฮีทไม่ได้ขยับเลย นะครับ เคลื่อนที่ดีอ่ะ โอ้โหไมอามี่ฮีทเคลื่อนที่ดี cover พื้นที่ดี ไม่ ไอ้เหี้ย ไม่ได้ขยับ ไอ้เหี้ยแต่ลูกนี้ผมไม่โทษอัลฮอฟอร์ดนะ คือคุณจะจ่ายให้ใครอ่ะ คุณเจอเพื่อนแบบ ไม่มีเพื่อนเคลื่อนที่ มึงไม่ off ball มึงไม่สกรีนให้กันวะ มึงไม่เล่นอะไรกันซะหน่อยวะ แล้วกูจะจ่ายให้ใคร อยู่อย่างเงี้ยจะจ่ายให้ใครได้ดู ไอ้ เหี้ยผมไม่แน่ใจนะว่า play ก่อนหน้ามันคืออะไร แต่แบบ ไอ้เหี้ย play นี้มันเหี้ยจริงเว้ย มันเหี้ยจริงแบบว่า เหี้ยจริงแบบมึงไม่ขยับเลยเหรอวะ อ่ะดูแล้วคุณปวดหัวไหมแฟนบอสตันอ่ะผมให้ดู ไอ้เหี้ยอยากให้แชทอ่านคอมเมนต์กันเองว่ะคุณณัฐนุสรณ์บอกว่าเคลื่อนที่แบบดิจิตอลอะครับ
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิ
ไอ้เหี้ย น้ำตาไหลเลย ถ้าจะให้ผมพูดอะไรคือผมเข้าใจนะประเด็นหนึ่งคืออีกประเด็นหนึ่งผมว่าบอสตันมันใส่สุดเกมที่3เอ้ยเกมบอสตันมันใส่สุดเกมที่4เกมที่5เกมที่6มาด้วยแล้วล่ะ ส่วนหนึ่งคือมันใส่สุดมาละ มันก็คือล้าอาการล้าเกิดขึ้นนั่นแหละแต่ว่ามึงจะไม่วิ่งเหรอนี่เกมที่สำคัญที่สุดของมึงนะ มึงจะไม่วิ่งแล้วเหรอ จะไม่เล่นกันแล้วใช่ไหม <laughs> คุณอนุสรณ์บอก นะครับ 2K ยังสมจริงกว่านะครับ รูปแบบนี้นะครับควรเลิกทำเพราะถ้าคุณไม่แม่นมีปัญหาแน่นอนแล้วเขาก็ยังทำนะครับคือผมเข้าใจแหละว่าเกมที่6เกมที่7เนี่ยมันอย่างที่เราพูดกันเนาะว่ามันไม่มีการแก้เกมละครับมันเริ่มมีการแก้เกมที่น้อยมากแล้วนะครับทางฝั่งของ Miami Heat เองที่บอกว่าโค้ชมีแผนเยอะๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้แก้เกมอะไรมากส่วนใหญ่ก็จะไปเปลี่ยน scheme การป้องกันนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยน scheme การบุกที่ตัวเองมีอยู่ในมือแต่ก็จะเล่นวนอยู่ใน playbook ของตัวเอง playbook เดิมๆผมเข้าใจว่า play มันไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขมากแล้วแต่ play แบบเนี้ย คือ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันไม่สามารถสร้าง play อะไรที่มันดีกว่านี้ได้แล้วเหรอทั้งผู้เล่น off ball ทั้งผู้เล่น pick and roll two man game ทางฝั่งนี้แล้วก็ผู้เล่น off ball ทางฝั่งเนี้ยมันทำอะไรที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอครับ เนี่ยครับคือ ผมพูดแล้วว่า ไอ้เกมที่4เนี่ยลูกแบบเนี้ยคือคุณโชคดีเพราะคุณแม่น คุณเลยเล่นได้แต่คุณไม่เห็นหน้า stat ในการยิงของตัวเองหรอว่าไอ้ลูกที่ยิงที่ได้เนี่ยมันคือลูกแบบนี้แล้วลูกแบบนี้คุณควรเลิกยิงถ้าเกิดคุณสร้าง play มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถ่ายบอลไปถ่ายบอลมาแล้วโล่งแล้วยิงไม่ลง ผมไม่ว่าเลยนะครับผมจะไม่ว่าเลยอันนั้นคือผมจะไม่ว่าแล้วผมจะยอมรับว่าโอเคมันพลาดเพราะคุณสร้าง play มา ที่ดีแล้วแต่คุณยิงไม่ลง เราด่าคุณไม่ได้แต่รูปแบบนี้ผมว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นกับเกมระดับ Playoff นะครับกับเกมระดับโห Conference Final ด้วยนะครับมันเป็นเกมที่สำคัญมากปัญหามันจะวนมากลับมาปัญหาเดิมๆนะใครที่เป็นแฟนบอสตันเซลติก จะเกลียดผมนะแต่ผมพูดกันตามตรงว่าปัญหามันวนกลับมาเป็นปัญหาเดิมๆที่เราก็พูดกันไปแล้วในเกมที่4ว่า คือ ว่ามันไม่ควรเล่นนะครับและรูปแบบนี้นะครับให้เจเรนบาวจิ๊บจิ๊บจิ๊บแจ๊บ ผมว่าเกมมันทำได้ดีกว่านี้โดยที่ไม่ต้องให้เขาเป็นคนแรกในการเริ่มเล่น มันมีวิธีที่จะเอาชนะได้โดยที่อย่างที่ผมบอกว่าคุณต้องเอาบอลออกจากมือเจสันเททัมแล้วก็เจเรนบาวก่อนมันไปเข้าทางเขาแล้วรูปแบบนี้ผมว่าผมไม่อยากเห็นนะ <laughs> ไม่อยากเห็นนะเว้ยนะครับ เนี่ย ไม่ทำอะไร jab jab แล้วก็ยิงคือการเล่นแบบนี้มันดูไม่มีประโยชน์คือคุณไม่ได้ jab ในจังหวะที่คุณจะได้ด้วยนะ คุณ jab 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 ปุ๊บแล้วก็ยิงคือ มันเลือกได้แย่มากอะคุณมันเลือกได้แย่มากผมถึงบอกว่า ไอเกมที่4ที่ชนะเนี่ยการให้มาคัสสมาร์ทการให้มัลคอมบล็อกดอนการให้เดริกไวท์มาถือบอลมาเป็นคนเริ่ม play ที่อาจจะไม่ใช่เริ่มเต็มร้อยนะครับบอลอาจจะไม่ได้ผ่านมือเขาเยอะที่สุดเหมือนเป็น point guard แบบทีมอื่นๆที่แบบบอลผ่านมือเยอะๆนะครับเป็นคนเริ่มต้น play ดีๆอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยเนี่ยมันช่วยลดภาระในการโดนตามประกบของพวกเจสันเททัมเจเรนบราวน์ในการให้พวกเนี้ยมาเล่นเป็นวิ่งตัดซะดีกว่านะมาดู play ที่ Impact กันดีกว่าไม่ใช่บอสตันทำไม่ได้นะเกมเนี้ยมีแต่มีน้อยเสือกไม่ค่อยเล่นด้วย นะครับอ่ะเจเรนบราวน์มาปุ๊บจ่าย นะครับได้เข้าไปคลิกออกมาจ่ายอ่ะเจเรนบราวน์ยิง เนี่ยเห็นไหมเคลื่อนที่เยอะแบบเนี้ย ก็ทำได้แล้วก็ยิงได้ด้วยจบสกอร์ได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้จ่ายที่แบบเป็นลูกจ่ายที่ดีมากอะไรแบบนั้นแต่เราก็คาดหวังการเล่นอะไรแบบนี้ในการ attack เนี่ยคุณบอกว่านะครับจุดเด่นของคุณคือการ dive and kick ใช่ไหมเล่นสไตล์แบบ dive and kick dive เข้าไปแล้วก็จ่ายออกมา dive เข้าไปก็จ่ายออกมาถ้าคุณจะเล่น dive and kick จริงๆให้มัน impact ในยุคนี้คุณต้อง storm dive and kick เว้ยคุณต้อง dive แล้วจ่ายแล้วก็ dive แล้วก็จ่ายแล้วก็ dive แล้วก็จ่ายแล้วก็ dive แล้วก็จ่ายเว้ยเพื่อโยกให้โซนเขาแตก เพื่อโยกให้โซนเขาแตกแบบลูกเนี้ยโอเค ยิงลงโอเคไม่ได้ว่าอะไรเลยอาจจะเป็นลูกยิงที่ยากสักนิดนึง แต่มันเพิ่มระยะเห็นปะ เคเลบมาตินก็อยู่ตั้งไกลลูกเนี้ยเคเลบมาตินอยู่ตั้งไกลนะครับแต่ก็มา cover ได้ไวแต่ก็ยิงลง ถ้าอะไรแบบนี้เราเห็นอะไรแบบนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่ acceptable เรารับได้ที่จะเห็นลูกอะไรลูกยิงแบบนี้ใช่ป่ะเป็นผมผมก็รับได้ผมเป็นแฟนฮีทผมก็รู้สึกว่า มันก็พอรับได้นะ มันก็พอรับได้ที่ ไม่ใช่แฟนฮีทแฟนบอสตันมันก็จะเป็นลูกที่แบบพอรับได้นะครับ